สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำการหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับ แบบเอกพันธ์ครับ คือ เท่ากับศูนย์ฮะพจน์ข้างหลังเท่ากับศูนย์ สมการ เชิงอนุพันธ์คืออะไรก็ คือสมการที่เป็นการดิฟสองครั้ง ของพจน์ใดๆ เช่นนี้ฮะเท่ากับศูนย์ที่นี่คือเอกพันธ์ ถ้าไม่เท่ากับศูนย์คือ แบบไม่เอกพันธ์นะครับ จะเป็น non homogeneous ordinary ทีนี้ มันจะมีสองคำตอบใช่ไหมถ้าเราดิฟสองครั้ง ทีนี้เราจะหาผลเฉลยคือเราจะหาคำตอบยังไง เราก็ต้องมาใช้วิธีการของแคลคูลัสนะครับ โดยเราสมมติอยากหาของตัวนี้ เราจะหายังไง โอเค เราเปลี่ยน ตัวดิฟตรงนี้ฮะเป็นตัวดำเนินการ d ตัว d เท่ากับ d by dx ถ้าเป็น d กำลังสอง ก็จะเป็น d กำลังสอง by dx กำลังสองอย่างนี้ฮะ แล้วก็มีพจน์ นี้อยู่ข้างหลังครับ แปลว่าเราเขียนสมการข้างบนนี้ใหม่ได้ จะเป็น d กำลังสอง บวก สี่ y เท่ากับศูนย์นะเราดึง y ออกมาตรงนี้ ออกมาอย่างนี้ นี่เราจะได้ฟังก์ชันของ d เท่ากับ ตัวนี้นะฮะ นี่เราทำการแยกตัวประกอบออก ปกติเราก็จะได้ นี้นี่ใช่ไหมครับ สองตัว เราจะหายังไงดีถ้าเจออย่างนี้ เราใช้สมการกำลังสองก็ได้นะครับ ใช้อะไร คือ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ตรงนี้เราไม่มีเราไม่มีพจน์ b ฮะเพราะว่าไม่มี a สมการพวกนี้จะอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c นี้เรามีแค่ a ใช่ไหม b เป็นศูนย์เพราะไม่มีพจน์ x a เท่ากับหนึ่ง c เท่ากับสี่เราก็ไปแทนตรงนี้จะได้ลบ b คือศูนย์บวกลบ ศูนย์กำลังสองลบ สี่คูณหนึ่งคูณสี่ ส่วน สองคูณหนึ่ง อย่างนี้ ก็เป็นบวกลบ ของลบสิบหกส่วนด้วยสอง เรา เราดึงลบออกมาได้ไหมดึงลบออกมาเป็นลบรูทหนึ่งออกมาข้างนอก อันนี้บวกลบข้างหน้าอันนี้ลบ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เป็นรูทสิบหกธรรมดานะกับส่วนสอง แล้วก็ ทำมา บวกลบ ที่เราเคยเรียนมาครับ i จะเท่ากับ ลบรูทหนึ่งนี่อยู่ข้างในนะลบอยู่ข้างใน ก็จะเป็น i ก็เป็นใส่ i ไปก่อนเลยปุ๊บ รูทถอดรูทของสิบหกได้สี่ ส่วนสอง อย่างนี้แล้วทีนี้เราก็ตัด ได้สองคำตอบคือบวก สอง i กับลบ สอง i ใช่ไหมครับนี่คือ คำตอบ ของสมการ ยกกำลังสองปกติ โดยที่ i เท่ากับ ลบรูท หนึ่ง ไอ รูทลบหนึ่งก็ i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง ทีนี้ต่อไปเราจะมา หาสมการเชิงอนุพันธ์กันนะครับ ว่าจะมีค่าเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าเราทีนี้ถ้าเราต้องการหา ผลเฉลยนะฮะเราจะได้เมื่อกี้เราได้ บวกลบ สอง i ใช่ไหมก็จะเขียนเป็นบวก สอง i กับลบ สอง i ฮะ ทีนี้อยากหาค่า ตัวนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย หาผลเฉลยออกมา โดยที่มี y คูณอยู่ข้างหลังเนาะแล้วก็เท่ากับศูนย์จากจากบทนี้เราแยกตัวประกอบมา ที่เราจะหายังไง เราก็ มาทำการพิสูจน์สูตรก่อน เดี๋ยวพิสูจน์สูตร สมมติเรามีตัวดำเนินการ d ลบกับค่าคงที่เราให้เป็นอัลฟา นี่นะพิสูจน์ เมื่อกี้เราสมการเราอยู่ในรูปของ ตัวดำเนินการ d ลบอัลฟา y เท่ากับศูนย์ใช่ไหมทีนี้ เรามาดูกันจะทำไง เราทำให้ตัว d นี่กลับเป็น dy ไปเป็น d by dx ก่อนแล้วก็ลบอัลฟา y เท่ากับศูนย์ ทีนี้จับคูณ y เข้ามาข้างในกระจายเข้าไป ทำเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกๆมันทีนี้เราย้าย ย้ายพวกนี้จากลบไปเป็นบวก ทีนี้เราอยากได้แค่พจน์ y ใช่ไหมอันนี้คือ diff y อยากให้ diff y เป็น y เฉยแล้วทำการ integrate แต่ต้อง integrate สองข้าง ของสมการนะแล้วก็ แทนค่าเงื่อนไข ขอบเขตการอินทิเกรต คือนี่ y ศูนย์คือ y เริ่มต้นไปถึง y ใดๆ กับอินทิเกรตที่ x เริ่มต้น ไปที่ x ใดๆ แต่อย่าลืมว่าเราต้อง จะทำอย่างนี้ได้คือตัวนี้ ต้องย้ายไปอยู่กับ x เดียวกัน ตัวนี้ y ก็ต้องไปอยู่ x เดียวกัน เราต้องจัดรูปใหม่ก่อนที่จะทำอย่างนั้น แต่ว่าเราจะได้อินทิเกรต y y ที่ศูนย์เราย้ายข้างปกติมา ก็จะได้ ดังนี้ alpha dx เห็นไหมทีนี้เป็น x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  หมดแล้ว แล้วก็ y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  นี่ก็ได้อินทิเกรตได้แล้ว ทีนี้อินทิเกรตของ ไอหนึ่งส่วน y ได้ ล็อกฐานธรรมชาติ y ไปเทียบ แล้วก็แทนค่านี้ นี่เป็นขอบเขตเริ่มต้นตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็เช่นกันได้เท่านี้ ในอินทิเกรต dx ก็ได้ x อันนี้ค่าคงที่เราดึงออกมานอกอินทิเกรตได้ เพราะเป็นค่าคงที่เราค่อยกลับมาคูณกัน นี้เราก็ ทำการนี่เลย อินทิเกรตธรรมดาจับอันนี้มาลบกัน y ศูนย์ครับ อัลฟา x ลบ x ศูนย์ตัวบนตั้ง อันนี้ตัวล่างลบออก เป็นอย่างนี้ ทีนี้ส่วนสมบัติของ ล็อก คือล็อกผลลบก็เป็นหารล็อกบวกเป็นคูณ อันนี้เป็นลบต้องเอามาเป็นหารกัน ตัวนี้อยู่ข้างบนเนาะ นี้เท่ากับ อัลฟา x ลบ x ศูนย์ ทีนี้เรา take ln i take take e เพื่อจะทำให้ ไอ้ ล็อกธรรมฐานธรรมชาตินี่หายไปนะ เรายกขึ้น เอาพวกนี้ยกขึ้นข้างบน อย่างนี้ โดยที่ถ้าจำได้ก็จะ ที่ ไอ้นี่ยกกำลัง อย่างนี้แล้วก็มี x อยู่ข้างหลังก็จะได้เท่ากับ x แต่ตรงนี้จะตัดกันนะ ก็จะเหลือแค่ x แต่ว่าตรงนี้ก็จะตัดกันแล้วก็เหลือแค่ y ส่วน y ศูนย์เท่ากับ e ยกกำลัง alpha x e ลบ alpha x ศูนย์นี่เรา คือ จริงๆนี่มันบวกใช่ไหมแล้วก็คือใช้สมบัติของเลขยกกำลัง คูณกันคือข้างบนบวกกันเนาะก็เป็นอย่างนี้ นี่แล้วก็ย้ายข้างเลย y ที่ x เท่ากับ y ศูนย์ e ยกกำลัง ลบ alpha x ศูนย์ e alpha x อ่ะทีนี้ให้ตัวนี้เป็นตัว c ค่าคงที่ใดๆเนาะ จะได้ คำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ คือ ค่าคงที่ใดๆคูณกับ e ยกกำลัง alpha x อย่างนี้ ซึ่งตัวนี้จะหาได้จากค่าคงที่ หาจากเงื่อนไขเริ่มต้นของโจทย์ นะ เมื่อกี้กลับมาทีนี้ มาที่ข้อ อันนี้ของเราเมื่อกี้ นี่เราจะเขียนได้เลย คำตอบก็จะเป็น y x ของ เท่ากับ e ยกกำลัง alpha x มี c นะ บวก อันนี้ c หนึ่งบวก c สอง e ยกกำลัง ลบ สอง i x อย่างนี้ อืมนี่ อันนี้ก็คือคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ของเรานะครับ เพราะตรงนี้เป็นพจน์ของอัลฟา นี่คือ นี่จะเหมือนกันนะครับตัว x นี่ เพราะเราเทียบกับ x ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ